นะครับและใคร่ก่อต้อนรับ นะฮะท่านดร.วรพันธ์อธิการบดี พร้อมทั้งคณะญาตินะครับที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครและญาติผู้ใหญ่จากทางระยองนะครับ สำหรับพิธีอีกสักครู่หนึ่งนั้นขณะนี้พระสงฆ์ท่านนั้นจะได้ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์นะฮะจำนวน10 รูปในการประกอบพิธีเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ซึ่งเราจะมีพิธีการสำคัญนะฮะสืบเนื่องจากวันนี้ ไปสู่ของความเป็นมงคลและความศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ วัดป่าประดู่พระอารามหลวงนั้นถือว่าเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของจังหวัดระยอง เรามีสถานที่สำคัญนะฮะมีโบราณสถานโบราณวัตถุ นะครับที่ยึดโยงจิตใจเป็นศูนย์รวมใจของเราชาวพุทธทั้งหลายตลอดมาตั้งแต่นะครับชั่วของความเป็นปู่ย่าตาทวดมาถึงยุคปัจจุบันนี้ หลักพิธีสำคัญเนื่องจากที่วัดป่าประดู่พระรามหลวงนั้นนะเรามีพระพุทธไสยาสน์นะครับซึ่งเป็นพระพุทธญาติที่ นะครับอยู่ในลักษณะตะแคงซ้ายซึ่งผิดจากลักษณะโดยทั่วไปนะครับโดยส่วนใหญ่พระพุทธญาตินั้นก็จะนะครับตะแคงขวาแต่ที่วัดป่าประดู่นั้นถือว่าเป็นพระพุทธญาติที่ตะแคงซ้ายส่วนการประวัติต่างๆนั้นนะฮะก็คงจะได้นำเรียนในโอกาสต่อไปส่วนในพิธีในขณะนี้นะครับก็จะเป็นพิธีที่พระสงฆ์จะได้ประกอบพิธีในการเจริญพระพุทธมนต์เป็นลำดับต่อไป จากนี้ไปเพื่อนำเข้าสู่พิธีการดังกล่าวนะครับท่านดร.วรพันธ์อธิการบดีได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนเป็นการน้อมบูชาสักการะในโอกาสนี้แล้วทั้งคณะญาติจากทางกรุงเทพและจากระยองเรียนเชิญได้ร่วมพิธีอันเป็นอุดมมงคลพร้อมกันณโอกาสนี้ครับเรียนเชิญครับ ขอผู้ร่วมพิธีทุกท่านที่อยู่ที่นี้ได้พร้อมน้อมใจท่านบอกว่าถ้าดึงจิตให้สงบจะพบกับความเป็นสมาธิ นะฮะวันนี้ นะครับ โมทนาบุญอย่างยิ่งในนามของวัดป่าประดู่พระรามหลวง ขอทุกท่านได้พร้อมน้อมประนมมือเพื่อนอบน้อมต่อพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะอันเป็นสรณะที่ตั้งของเราชาวพุทธมามกะทุกท่านทุกคนพร้อมกันณโอกาสนี้ครับ กับขณะนี้ท่านประธานและคณะเจ้าภาพญาติผู้ใหญ่นะครับของท่านดร.วรพันธ์อธิการบดีนะฮะอธิการบดีท่านเป็นที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นะฮะได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนนะครับที่โต๊ะหมู่บูชา แล้วก็เนื่องจากพิธีสำคัญในครั้งนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานผ้าไตร นะหนึ่งไตร และก็ถือว่างานนี้เพื่อถวายน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งพระวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วยครับ
พร้อมแล้วเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยว่าตามนะครับ อิมินาสักกาเลนะภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนมัสสามิเรียนเชิญทุกท่านอาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะโอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุลำดับต่อจากนี้ไปเรียนเชิญสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านกล่าวคำอาราธนาพระปริตรเพื่อน้อมอาราธนาอัญเชิญสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพพยดาทั้ง16ชั้นฟ้าทั้ง15ชั้นดินบรรพชนบรรพบุรุษบุพการีเจ้ากรรมนายเวรให้ได้มาร่วมอนุโมทนาที่วันพรุ่งนี้เราจะทำบุญใหญ่ทำพิธี ยกฉัตรถวายหลวงพ่อพระพุทธไสยญาติวัดป่าประดู่นะครับพร้อมกันอาราธนาพระปริตรพร้อมกันนะครับ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะบริตังภูธมังคลัง
ปริตวานเมตังสเมตาปะทันตา อวิคินตจิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปกิริสิขรันตันเตจันตลิเก วิมา เน
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท โธ อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง
สรณัง
ยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉา มิสัมพุทเท อัตเวสัญจตวาตสัญจสหัสมามิหังนมการานุภาเวนะอันตวาสัพเพ อุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินาศ ตุอเส สะโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน
นะโม
อุตตมธรรมาสสวาคาตาเสวเตติตนะโม
มหา
สังฆาสาปิวิสุทธเสรเตติโนนะโมโอมาตยาราชาสรัตนา
ตยาชสา
นะโมโอมกาเตตาชตาสวะตุตยาสปินะโมการัมปปาเว
นะวิกา
จตุปาทานังพุทธทารา
ชสัง
กโวอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง
อานัน
จะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาสานิกามานิเอตัมมังคลมุต
ตมัง
ระเตวิระเตปาปามัจจปานาจะสัญญโมอาปมาโทจะธัมเมสุเอตัม
มัง
คลมุตตมัง
ปา
อุโปจะนิวาโตจะ
ปะทา
ยันทุนนิมิตังอวมังคลันจะโยจาม
นาโป
สกุณาสสัตโตปาปังโหตุสุปินังอาคันตัง
พุทธานุ
ภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโป
สักุณา
สัสสะโตปาปังกโห ตุปินังอากันตัง
มานุ
ภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโป
สักุณาสัสสะโต
ปาปังกโหตุสุปินังอากันตัง
สังฆานุภาเวนะวินาสเม ตุ
ทุกขปัตตาจเน
ทุกขาพยาปัตตาจเนพยาโสกปัตตา
จเนโสกา
โหตุสัพเพปิปานิโนเอตา
ตา
จะอาเมหิสัมปตัง
บุญญาสัมปทัง
สัพเพเทวา
โมทันตุสัพ
ปสัมปันติสิทธิยาทานัง
ททันตุสัทธาย
ยสีรังราคันตุสั
พทาภาวนาภิรตา
โหนตุกาจันตุเทวตาคตา
สัพเพพุทธา
ปลังปัตตาปัจเจกานัง พลังอลหันตานัน
ตเตเต
นาราคังพันธามิสาปาโส
ภวันตุ สัพพมังคลัง
ราคันตุ
สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวัน ภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุ
ภา
เวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ญาติโยมทุกท่านมาร่วมประเคนพระไตรกับจตุปัจจัยเลยครับเรียนเชิญเลยครับ9 ชุดนะครับ ก็10ครับ10รูปครับ ก็ประเคนหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็ได้เลย
ครับก็เบื้องต้นจะเป็นการน้อมถวายพระไตร นะครับหลังจากนั้นจะได้น้อมประเคนเครื่องปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์โดยลำดับเชิญครับ นะก็เป็นคณะญาติของท่าน นะฮะญาติผู้ใหญ่ทั้งที่กรุงเทพและก็ที่ระยองนะฮะ ญาติคณะญาติผู้ใหญ่ของท่านดร.วรพันธ์อติการบดี งามนะครับมีดอกบัวสองสีด้วยกัน ครับ ทั้งหมดนะฮะเป็นพานพุ่มดอกบัวนะฮะสองชั้นเนาะ นะครับ สีใสสีชมพูแล้วก็สีขาวบริสุทธิ์มาความผุดผ่องความเป็นจิตที่ผ่องใส นะฮะ นะครับ เขาบอกว่าจิตใสเป็นบุญจิตขุ่นเป็นบาปวันนี้จิตใสทุกคนยิ้มเลย
แห่งความติสาคลังทินังเปตานะอิชิตังปฏิตวัสมิจตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา ปัจจายโน จัตตารโอ ธรรมา วะสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโร สุขิตาโห ทัสสะ สัพเพ หิยาติปิ รัตนตยานุภาเวนะรัตนัน